กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับซ่องชะนีป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยังอยู่ป่าอยู่โคกคือเก่าพี่น้อง เฮ้ย หิวน้ำเด้เนาะบาดนี้ ยังหาขุดแมงขนูนอยู่พี่น้องเอ้ย ตามโคกตามป่า โอ้ย ควาย คืออยู่หกแท้ฮะ เลาะหาไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย แมงอันจักจั่นกะฮ้องสนั่นอยู่พี่น้อง หาไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย อยู่ในโคกในป่านะ ชะนีนะเข้าแต่ป่าพี่น้องเอ้ย สมชื่อว่าชะนีป่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พี่น้อง ควายก็มีได้พี่น้อง ชะนีเป็นตากล้องเองพี่น้องเอ้ย เราไปหายายจื้นก่อนพี่น้องเอ้ย จักเราอยู่ทางใดยายจื้น แม่ แม่ โอ้ เมื่อยเด้ป้า เมือนะ หิวน้ำ หิวน้ำ เมือ โอ้ย ไปหาค่ะแม่ก็หิวน้ำเด้พี่น้องเอ้ย จักได้บ่ได้พี่น้อง มีแต่ขุดกับขุด แม่เอ้ย หิวน้ำเด้ หิวน้ำหิวในเด้ หิวข้าวพร้อม ไปเมือปะ โอ้ย พี่น้อง เมื่อย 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 มื้อนี้เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย แดดกะแดด เออ นะพี่น้อง มันอยู่แบบนี้ นี่พี่น้อง นี่ มีตัวเดียวเนาะแม่ ไม่ใช่มาให้พี่น้องเบิ่งดูฮะ มาพี่ มาอยู่โฮมพี่ โอ๊ย เมื่อยเด้ เมื่อยแฮง เมื่อยแฮงเด้
มาพอได้เมื่อ
โอ้ย ขี้ตกขี้ซี่คืออันก้นขาดนะแม่ ได้ขี้ตกได้ขี้ซี่พี่น้อง ได้เห็ด ใส่เห็ดนำให้อันพี่น้องเบิ่งแน่ เขาแม่จะเป็นหลักอันนี้ใส่พี่น้อง ป๊าดโตพี่น้อง สมาใบใหญ่แท้ เห็ดบดพี่น้องเอ้ย พอแกงนะพี่น้อง ไม่ใช่แมงอันนั้นเจ้านะแม่ ได้อยู่บ่คุณแม่คะ
โอ้ย จักสิฟังกับยา ใช้ของโตเอามาใส่กันที่
จะใช้เบิ่งของเฒ่าแม่ก่อนพี่น้อง จังเบิ่งของงานสนี่อันนี้ของเฒ่าแม่นี่ของสนี่ป่า
ออกไปกันนี้มันจะเห็นขอบ
พี่น้อง เบิ่งละบอก มาให้พี่น้องเบิ่งบัด พี่น้อง มื้อนี้ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ สนี่ก็เฒ่าแม่นั่น เฒ่าแม่เพิ่นคือสิดีใจเนาะเพิ่นได้หลายเติบ พี่น้อง
ดีกับบดีปานใดแหละลูกเอ้ย
ดีใจแห้งหลาย
ดีกับบดีปานใดแหละเมื่อยเพื่อสิย่างฮอดเฮือนโอ้ยสิ่งที่ตรงที่กับแม่
เมื่อยเนาะแม่เนาะแม่น โอ้ยกินน้ำหน่อยเด้อแม่เด้อ
เป็นอย่างเฮือนการ
ดูน้ำเด้อ แต่พี่น้องแดดกระแดดใช่มาแดดห่อนแทน
เขาก็ยังบ่ได้กินจะนี่เอ้ย
แม่ไข่น้ำให้ไหนวะ เขาก็ยังไม่ได้กิน เสร็จสวยเลยพี่น้องเอ้ยนี่สิบ สิเที่ยงอะไร
เป็นบ้าละแม่ก็ได้
สิกินเอง
กินเองหรือบอกกินเองแหละ
น้องมีแห้งเด้เดี๋ยวกินน้ำกินในเนี่ย ป้าเหือเท้าแม่ย่อยสดๆอยู่พี่น้องเอ้ย ความถูกเห็นอะไรเนาะ
แล้วจะพอมีครอบมีครัวจะนี่เอ้ยตื่นเช้ามาแม่พาเขาแต่ป่าแต่ดง จังบ่มีผู้บ่าวผู้แพ้วน้ำหมูจังบ่ได้ไปเห็นความเจริญ ตื่นมาเขาป่าแล้วตื่นมาเขาป่าแล้วพี่น้องเอ้ย
ตอนค่ำกับเขาป่าตอน
ไปนอนเฮือนแต่ย่ำค่ำพี่น้องความทุกข์ยาก
ค่ำกลางคืน
โอ้ย เมื่อเบิ่งซะนี่ก็จะคือส่งขาด คือส่งขาดพี่น้องเอ้ย ส่งกระขาดก็ยังนุ่งมาเนาะคนนี้ จะเหมือนศาสตร์ตื่นเช้ามาผ้าไปผ้าดุเข้าป่าคำมาเข้า ป่านอนตั้งแต่ยามกลางคืนนอนเฮือนนอนจาน หาเมื่อกับเมื่อกินแล้วก็เปิดแล้วก็ไปหาต่อพี่น้องประมาณให้เอื้อยให้น้องน้ำแน่ผู้ไปบ่ได้ นี่ก็ เป็นสิปั้นให้ไผแล้วนี่ก็บ่จักน้ำเพิ่น เมื่อก็บ่ได้กินแต่ในครอบในครัวดอกพี่น้องแบ่งปันกันกินผู้ไปหาบ่ได้ก็ไปปันให้กิน
ปั้นให้นาบอยป่ะ จะได้นาบอยออกมา
แล้วแต่
บ่าวพังเล่าวพี่น้อง สิปั้นให้บ่าวพังเล่าวเมื่อขู่อายุสนี่ หามาได้กัน
ให้แต่แม่บ่ได้ให้หลายคันบ่าวพังลาวนะ
<laughs>
แม่สิให้อยู่จักเศร้าโต
<laughs> ให้บ่าวฟังลาวบ่แม่ เจ้าโตบ่าวฟังลาวก็เอา
คันบ่าวฝั่งลาวนะแม่ให้อยู่20 โต คันบ่าวฝั่งไทยนะโอ้แม่ให้หลายแล้ว
<laughs>
โอ้ยจักหน่อยเฮาจังย่าง
อย่างเมื่อนะแม่เนาะ จะได้ย่างต่ออีกพี่น้องเอ้ยยังไกลเติบได้เพื่อชอดเฮือนเฮา
ให้มีแห้งซะก่อนให้มีแห้งให้กินน้ำลงแข้งลงขาซะก่อนจังย่าง ดอนนี่ก็ขุดเลาะเบิดละบ่ดอนตัวนี้นะ
ยังบ่ได้เบิดคักเนี่ย
แน่
เมื่อย สิเมื่อ
บ่ได้เข้าไปหาต่ออีกบ่
บ่
เข้าไปอีกไปย่างเผื่อได้ผู้ชิป
รับไปสิบบ่ไปกับไป
โอ้ยจะแม่นสะอาดต้องชะนีเอ้ย เอากระตามาถังเฮ็ดเบิดพี่น้อง
<laughs>
โอ้ยมีแต่ขี้ดินเบิดเลย เอาออกมาให้เบิ่งแล้วพัดว่าถิ่มพี่น้องเอ้ย
แม่อันนี้ไปใส่ของไว้อะ มันสิไต่ขึ้นตามอ่ะ
ไม่ใช่ของแล้วเนาะ
<coughs> มันสิไต่ขึ้นเลยมันสิออกเบิด <coughs> เผื่อเมื่อเทือนญาติบ่มีหั่นนะออก
เมื่อเทือนก็ย่างแต่กระตาเป่าซะเนาะโอ้ยแม่สินับมันก่อนเด้อ
นับเบิ่งดูค่ะแม่ ว่าได้เท่าไรเนาะ
ฉันนับ
ได้ หอดร้อยอยู่บ่พี่น้อง
4 6
อืม
8 12 14 16 18 9 92
<coughs>
94 96 98
กินน้ำแล้วแหบคอด้วยพี่น้องเว้ย
30 32
หิวน้ำแห้งผัดมากินผัดแหบคอ
34 36 38 40 42 44 46 48 50 52 54 56 58 60 62 64 66
พี่น้องได้172โตป้าดเก่งเลยทำแม่
ตั้งไว้นี่ก่อนเนาะ
แม่น
แต่ว่าเขาสิมาหลักเอาห้องเฮาซะ
<laughs> ไปหาเพิ่มมาหอด200กันพี่น้อง
ฟ้าของไว้นี่เนาะ
ป้าของไว้นี่บ่แม่
ฟ้าไว้นี่
เออป้ากับป้า เพื่อกลับมาปัจจุบันเห็นซะเนาะ
โอ้ยอย่ามาหลักได้พี่น้องเอ้ยอย่ามาหลักได้แห่งหาเมื่อยหายาก ไปหาต่อเลย
อ่ะ
ว่าสิกลับดอกเมื่อเฮือนกันเด้อเจ้าแม่นสากรพี่น้องเอ๋ย อันนี้โนสวยพ่อง่ายแดดหอนหอนตอนนี้สิตาวเมื่อ เขายังบ่ได้นะตกท้องสิมีแห้งยางดอกเมื่อไหวบ่ได้ อันนี้โนเขาแต่ดงดอกคงไผ่ อยู่คู่วันคะเลงเศร้า เอาแต่เฮือนนอเหตุป่า คำแรงมามีแต่นอนเจ้าซื่อซื่อพี่น้องเอ๋ย อันนี้โนเอาแต่เฮือนเหตุป่าใหม่ สาแล้วมันคู่วัน เข้าแต่ป้านั่นคู่มือเดินทางยางกับสานีพี่น้องเอ๋ย อันนี้โนบ่เห็นใส่ดอก บ่เห็นหยังดอกน้ำเขา เข้าแต่ป่าละอู้ดอกทั้งอาพี มีแต่เห็นดอกแต่ป่าคำแรงมา เข้าแต่ป่า สานีเอ้ยจ้าแม่นถูกน้อยากหายสาแล้วมันคู่ยาม ทุกแหละน้อตั้งแต่น้อยยังบ่ผ่านนอทั้งหวีดพี่น้องเอ้ย เกิดขึ้นมา น้อหลายปีกะบ่มีดอกทั้งรวยยังทุกข์จนบ่มีเวง จากแม่นเวนอีหยังเด สั่งพาเพ คือบอกคือเจ้าบ้านเพิ่นสานีเอ๋ย อันนี้นอขึ้นเตโคกนั่นคู่มือ สาแล้วมันคู่ยาม แม่ละสิทุกน้อยากให้ก็ตามแต่กรรมเวรพี่น้องเอ๋ย อันนี้โนแม่นว่าไผทำเอาเองบ่มีเป็น กันเกิดมาดอกกรรมไว้ แม่ละกรรมดีดอกกรรมสัว อยู่ในสาตาดอกลายมือพลาเฮานั่นเด้อท่าน สาธุแล้วขอให้ได้เจ้าผ่านพ้นเมื่อหน้าให้คอยดี คันว่าเว้านานท้อนี้สิกลับตาวดอกเมื่อเฮือนพี่น้องเอ๋ย ให้อยู่ดีดอกมีแห้งคู่สู่คนคันเด้อเจ้า ว่าสิกลับเมื่อดอกกินข้าวรอเฮือนสารเจ้าสากร ไปเด้อสานีเอ๋ยเฮามาย่างนั่นมือนี่สาแนวพอ
เมื่อก่อนพี่น้อง เมื่อก่อนหิวข้าวหิวน้ำพี่น้องเอ้ยพาเฒ่าแม่เลาะป่าคู่มื้อคู่เว็น ไปนำเฒ่าแม่นี่แหละพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีนี่เด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ สบายดี